สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ จากคราวที่แล้วเราถึงตัวอย่างที่ 10 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นตัวอย่างที่ 11 นะคะอ่ะมาดูกันเลยเนาะเขาบอกว่านะคะ ตัวอย่างที่ 21ตัวอย่างที่ 11 นะคะ เขาบอกว่าจงหาพจน์ที่ 100 ของลำดับเลขคณิตที่มี a5 เท่ากับ 3 และ a10 เท่ากับ 13 นะคะอ่ะดังนั้นวิธีทำนะคะ เขาบอกว่าให้เราหาพจน์ที่ 100 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะคะอ่ะเราก็จากนะคะ จาก an ใช่ไหมคะ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d ใช่ไหมคะ ดังนั้น a5 ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ a 1บวก 4d ถูกต้องไหมคะ พอเราแทนค่าไปแล้วนะคะ ก็คือ a5 ของเราเท่ากับ 3 ก็แทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้ 3 เท่ากับ a 1บวก 4d นะคะ เป็นสมการที่ 1 นะคะ จากนั้นก็เหมือนกันนะคะ ก็ทำหา a 10นะคะ a 10ก็เท่ากับ a 1บวก 9d นะคะ ก็จะได้ a 10ของเรามีค่าเป็น 13 ก็แทนค่าลงไปเป็น 13 เท่ากับ a 1บวก 9d นะคะ เป็นสมการที่ 2 จากนั้นนะคะ จากนั้นเราก็นำสมการที่ 2 กับสมการที่ 1 มาลบกันนะคะ ก็จะเป็นสมการที่ 2 ลบด้วยสมการที่ 1 นะคะ ก็จะได้ก็เป็น 13 ลบ 3 ใช่ไหมคะ ก็ได้ 10 เท่ากับ a 1ลบ a 1ก็หายไปนะคะ หมดไป 9d ลบ 4d ก็เหลือ 5d นะคะ ดังนั้น d ของเราเท่ากับ 2 นะคะ d เป็น 2 จากนั้นเราก็นำค่า d ที่ได้นะคะ ไปแทนในสมการที่ 1 หรือสมการที่ 2 ก็ได้นะคะอ่ะครูแทน d เท่ากับ 2 ในสมการที่ 1 นะคะะเราก็จะได้เป็น 3 เท่ากับอะไรคะ a 1บวก4คูณ2ใช่ไหมคะ ดังนั้น a 1ของเราก็เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็แทนค่าลงไปเนาะ ก็จะได้ a 1เท่ากับ4คูณ2ได้ 8 ถูกต้องไหมคะ 8 ก็นำมาลบกับ 3 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ลบ 5 ดังนั้น a 1ของเราเป็นลบ5พอเราได้ a 1ใช่ไหมคะ ได้ค่า d เราก็นำไปหาค่าพจน์ที่ 100 ได้เลยนะคะเราก็จะได้ว่านะคะ a 100เท่ากับลบ5บวกอะไรคะ 99 ใช่ไหมคะ ก็คือ 100 ลบ 1 เนาะ แล้วก็คูณ 2 ก็คือค่า d นะคะ ก็จะได้เป็นลบ 5 นะคะ บวกกับ 198 หรือมีค่าเท่ากับ 193 นั่นเองนะคะ ก็ตอบ ดังนั้น a 100 ของเรานะคะ เท่ากับ 193 นะคะอ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 12 นะคะ ตัวอย่างที่ 12 เขาบอกว่าถ้า 3 นะคะ แล้วก็ A B C D E F G แล้วก็ 35 เป็น 9 พจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิตนะคะ จงหาค่า f ค่า f ก็คือพจน์ที่ 7 นะคะ ค่า f คือพจน์ที่ 7 ดังนั้นอ่ะจากนะคะ จาก a n ใช่ไหมคะ เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d นะคะ เราก็จะได้ว่าเราก็แทนค่าลงไป ซึ่งเราทราบว่า a 1คืออะไรคะ 3 แล้วก็ a n ก็คือพจน์สุดท้ายใช่ไหมคะ คือ 35 ก็แทนค่าลงไปเนาะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ 35 เท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ บวก n n ก็คือเขาบอกว่ามีอะไรคะ มีกี่พจน์มี 9 พจน์เรียงกัน ดังนั้น n ก็เป็น 9 นะคะ ก็จะได้เป็น 9 ลบ 1 คูณ d ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 8d เนาะนะคะ จากนั้นเราก็หาค่า d ออกมานะคะ ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็น 32 เท่ากับ 8d ดังนั้น d ของเราก็เท่ากับ 4 ถูกต้องไหมคะ d มีค่าเป็น 4 จากนั้นเราก็หาค่าของ f ได้หรือยังเอ่ยหาค่าของ f ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ว่าเมื่อ f เป็นพจน์ที่ 7 นะคะ เราก็จะได้ว่า a 7 เท่ากับอะไรคะ 3 บวกกับ 6 คูณ 4 ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า n ลบ 1 เนาะ ก็จะได้เป็น 7 ลบ 1 ก็จะเหลือ 6 นะคะก็จะได้เป็น 3 บวกกับ 6 4 24 ใช่ไหมคะ ก็จะได้มีค่าเท่ากับ 27 นั่นเองนะคะ ดังนั้น f มีค่าเท่ากับ 27 นะคะต่อไป ข้อถัดไปนะคะข้อถัดไปตัวอย่างที่ 13 นะคะ เขาบอกว่าจงหาจำนวนที่อยู่ระหว่าง 6 และ 20 นะคะ ที่ทำให้จำนวนทั้ง 3 พจน์เป็นพจน์ที่เรียงกันในลำดับเลขคณิตนะคะจากเนาะเขาบอกว่าอยู่ระหว่างถูกต้องไหมคะ ดังนั้นระหว่างก็คือไม่รวมตัวมัน ถูกต้องไหมคะ จำนวนที่อยู่ระหว่าง 6 และ 20 นะคะ ที่ทำให้ทั้ง 3 พจน์เป็นพจน์ ก็คือให้หาพจน์ที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะดังนั้นจากโจทย์ถูกต้องไหมคะ จากโจทย์เราจะได้ใช่ไหมคะ เราจะได้ a 1เท่ากับ 6 แล้วก็ a 3เท่ากับ 20 ใช่ไหมคะ แล้วก็ n เนาะได้ n เท่ากับ 3 เพราะอะไรคะ เป็น 3 พจน์เนาะ3พจน์ที่เรียงกันใช่ไหมคะ ก็จะได้ n เป็น 3 จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปในสูตรที่เรามีก็คือลำดับเลขคณิตนะคะ ก็เป็นอะไรคะ จาก an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1d ถูกต้องไหมคะ เราก็จะได้อะไรคะก็แทนค่าลงไปก็คือ a 3เนาะ an ก็ของเราก็คือ 3 ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้เป็น 20 เท่ากับ 6 บวกอะไรคะ 2d ถูกต้องไหม เพราะว่า n ของเราเป็น 3 ก็แทนค่าลงไปนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้นี่ลบกัน ย้ายมาลบเนาะ ก็เป็น 2d นะคะ ดังนั้น d ของเราก็เท่ากับ 7 d เป็น 7 แสดงว่าเราก็แทนค่าได้เลยนะคะ ก็จะได้ครบแล้วก็คือ a 1นะคะ a อะไรคะ a 1 n เนาะนะคะ ได้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ค่า d นะคะ เราก็จะได้ว่าพจน์ที่ 2 ใช่ไหมคะ ก็คือหา a 2ก็เท่ากับ a 1ก็คือ 6 บวกอะไรคะ 7คูณ2ถูกต้องไหมเอ่ย ถูกไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ขออภัยนะคะ ตัวนี้ต้องได้อะไรคะ ตัวนี้ก็ได้อะไรคะ n ก็คือ2ลบ1เนาะ ก็จะได้ 1 ก็คือบวก 7 เฉยๆนะคะ ก็บวกกันก็จะได้เท่ากับ 13 นะคะ ก็ตอบดังนั้น a 2ก็คือ 13 นะคะ ที่จริงพวกเราก็บวกกันไปเลยก็ได้เนาะนะคะต่อไปตัวอย่างที่ 14 ตัวอย่างที่ 14 นะคะ เขาบอกว่าถ้านะคะ 8 A B C นะคะ แล้วก็ 44 เป็น 5 พจน์ที่เรียงกันในลำดับเลขคณิตนะคะ จงหาเนาะ จงหาค่าของ A B C นะคะ ว่า A B C เนี่ยแต่ละตัวมีค่าเป็นอะไรบ้างนะคะดังนั้นเราก็หาออกมาเนาะ ก็จะได้ a 1เป็น 8 นะคะ แล้วก็ a 5เท่ากับ 44 ก็หาเหมือนเดิมนะคะ ก็หาเหมือนเดิมเนาะ เราก็จะได้อะไรคะ ตัวนี้ก็จะเป็น a 1เท่ากับ 8 a 5เท่ากับ 44 ก็คือเราต้องการหาค่า d ถูกต้องไหมคะ ตอนนี้เรายังไม่ทราบค่า d เนาะ ก็หาค่า d จากอะไรคะ a 5ถูกต้องไหมเอ่ย a 5เนี่ยมันก็คือ a 1บวก 4d ถูกต้องไหมคะ เราก็แทนค่าลงไปเนาะ a 5คือ 44 เท่ากับ a 1คือ 8 บวกกับ 4d ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ a 1เราไม่ต้องหา ถูกต้องไหมมันรู้อยู่แล้วเนาะ แต่เราต้องการค่า d นะคะ เราก็หาค่าในพจน์ถัดๆไปนะคะ เราก็นำ8ไปลบออกจาก 44 ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ทั้งหมดก็จะได้ 36 เท่ากับ 4d d ของเราก็เลยเท่ากับ 9 ถูกต้องไหมคะ d ของเราได้ 9 เนาะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็หาค่าได้เลย ก็คือนำไปบวกเพิ่มก็ได้นะคะ ก็คือนำไปบวกเพิ่มในแต่ละค่านะคะ ก็จะได้ค่า a เนาะ จะได้นะคะ a ก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ 8 บวก 9 ใช่ไหมคะ ก็เท่ากับ 17 แล้วก็ค่า b ก็คือเอา 17 บวกอีก 9 นะคะ ก็คือมันเป็นลำดับเลขคณิตก็บวกกันไปได้เลยนะคะ แล้วก็ค่า c ก็เท่ากับ 26 บวก 9 นะคะ ก็เท่ากับ 35 ดังนั้นเราก็ได้ค่า a b c ออกมานะคะ ก็คือค่า a เท่ากับ 17 ค่า b เท่ากับ 26 แล้วก็ค่า c เท่ากับ 35 นะคะ อ่ะ ต่อไป ตัวอย่างที่ 15 นะคะ ตัวอย่างที่ 15 เขาบอกว่าจงหาจำนวนนับนะคะที่มากกว่า 1,000 แต่น้อยกว่า 2,000 ซึ่งหารด้วย 7 ลงตัวมีทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ ดังนั้นเราต้องมาหาจำนวนแรกเนาะจำนวนแรกกับจำนวนสุดท้ายนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ ดังนั้น ตัวเลขใช่ไหมคะ ที่หารด้วยอะไรคะ ที่หารด้วย 7 ลงตัว ถูกต้องไหมเอ่ย ก็จะมีดังนี้ มีดังนี้ ตัวแรกก็จะเป็น 1001 ใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็น 1008 ก็ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนไปตัวสุดท้ายก็คือ 1995 นะคะ ซึ่งมันเป็นลำดับเลขคณิตอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ก็คือมีผลต่างนะคะ มีผลต่างร่วมก็คือ 7 นะคะ มีผลต่างร่วมคือ 7 ดังนั้นเราจะได้พจน์แรกนะคะ เราจะได้ a 1เท่ากับ 1นะคะ แล้วก็จะได้ an เท่ากับ 1,995 นะคะ จากนั้นเราก็ไปแทนค่าเนาะนะคะ ตัวนี้ก็หาค่า n ออกมาเลยเพราะว่าเขาถามว่ามีทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ เราก็แทนค่าลงไป จาก an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d นะคะ ก็แทนค่าลงไป an ของเราก็คือ 1995 a 1ของเราก็คือ 1001 1001 เนาะ บวกกับ n เราไม่รู้นะคะ ก็ติดไว้ n ลบ1 d ก็คือ 7 เพราะว่าเป็นระยะห่างเนาะ ผลต่างคือ 7 นะคะ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปก็จะเป็น 1995 เท่ากับ 1001 ใช่ไหมคะ บวกกับ 7n ลบ 7ก็จะได้นะคะ ก็หาค่าออกมาก็แก้สมการย้ายข้างเนาะ ก็จะได้เป็น 7n เท่ากับนะคะ 1,001 1,001 อะเนาะ 1,001 นะคะ แล้วก็หาค่านะคะ ก็จะได้ n เท่ากับ 143 นะคะ แสดงว่าจำนวนที่หาร 7 ลงตัวนะคะ ที่มีค่ามากกว่า 1,000 แต่น้อยกว่า 2,000 ก็คือ 143 จำนวนนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 16 นะคะ ตัวอย่างที่ 16 เขาบอกว่านภาเริ่มต้นทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในปีแรกนะคะนภาได้รับเงินเดือน 15,000 บาทนะ ถ้านภาได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นปีละ 300 นะคะ จงหาว่าในอีก 10 ปีข้างหน้านภาจะได้รับเงินเดือนเดือนละเท่าใดนะคะ ตัวนี้เราก็จะได้ว่า A1 เท่ากับเท่าไหร่คะ 15,000 ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ A ไม่ใช่ A เนาะ ก็แล้วก็ค่า D ใช่ไหมคะ ค่า D คือ 300 นะคะ แล้วก็ N ของเราคืออะไรเอ่ย N ของเราก็คืออีก 10 ปีข้างหน้าใช่ไหมคะ อีก 10 ปีข้างหน้า ก็บวกเพิ่มไปอีก 10 ปี ก็แสดงว่ารวมกับปีเริ่มต้นก็คือปีที่ 11 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นก็หา A11 เนาะ ก็แสดงว่าหา A11 เท่ากับ 15,000 นะคะ บวกกับ n ลบ1เนาะ ก็เป็น 10 คูณ 300 นะคะ ก็จะได้เป็น 15,000 บวกกับ 3,000 นะคะ ดังนั้นอีก 10 ปีข้างหน้าเขาจะได้รับเงินเดือนก็คือ 18,000 บาทนะคะ 18,000 บาทเนาะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 17 นะคะ ตัวอย่างที่ 17 เขาบอกว่ากำหนดลำดับเลขคณิตก็คือ 1 4 7 10 13 แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ จงพิจารณาว่า 12,345 เนี่ยอยู่ในลำดับนี้หรือไม่นะคะ ดังนั้นจากลำดับที่เขากำหนดมาให้นะคะ เราจะได้ว่า a 1เท่ากับ 1 ถูกต้องไหมคะ ได้ค่า d เท่ากับเท่าไหร่คะ ค่า d เป็น 3 ถูกต้องไหมเอ่ย ค่า d เป็น 3 นะคะ เราก็จะได้ว่าจาก ถูกต้องไหมลำดับทั่วไปก็คือ n an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d ถูกต้องไหมคะ ก็แทนค่าลงไป an ก็คือตัวสุดท้ายนั่นแหละ ตัวที่เขาให้เราหานั่นแหละนะคะ ก็แทนค่าลงไป เท่ากับ a 1คือ 1 บวก n ลบ1คือเราไม่รู้นะคะ ก็แทนค่าเป็น n ลบ1คูณ 3 นะคะ จากนั้นก็คูณเข้าไปเหมือนกับข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ก็คูณ 3 เข้าไปในวงเล็บนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นบวก 3n ลบ3นะคะ จากนั้นเราก็แก้สมการเนาะ ก็คือบวกลบกันให้เรียบร้อยนะคะ มันก็จะได้ค่า n ออกมา ก็จะได้เป็น 3n เท่ากับอะไรคะ 3n เท่ากับตัวนี้ก็บวกกันเป็นลบ2เนาะ ลบ2ย้ายมาข้างนี้ถูกต้องไหมคะ ก็คือนำลบ2มาบวกทั้งสองข้างนั่นแหละนะคะ ก็จะได้เป็นมาลบทั้งสองข้าง ก็จะกลายเป็นลบลบเจอเป็นบวก ถูกต้องไหมคะ ก็เป็นบวกเนาะ ก็จะเป็น 12,347 ใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็เอา 3 เนาะนำ3ไปหารใช่ไหมคะ ก็หารด้วย 3ปรากฏว่าหารแล้วมันไม่ลงตัวนะคะ หารแล้วมันไม่ลงตัวแสดงว่าลำดับเนี้ยก็คือจำนวนนี้นะคะดังนั้นนะคะ เราก็สรุปได้ว่ามันไม่ลงตัวเนาะ ก็คือจำนวน 12,345 นะคะ ไม่อยู่ในลำดับเนาะไม่อยู่ในลำดับนะคะ เพราะหารไม่ลงตัวนะคะ เพราะหารไม่ลงตัวนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเด็กๆไป ทำแบบฝึกหัดลองดูแบบฝึกหัดมาล่วงหน้านะคะ ก็ถ้าข้อไหนทำได้ก็ทำมาก่อน แต่ถ้าข้อไหนทำไม่ได้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาช่วยกันดูในคาบนะคะ ในคาบถัดไปนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในคาบถัดไป สวัสดีค่ะ